มาแล้วครับขบวน ด่วนที่แปดสิบสี่นะครับ ต้นทางตรังนะครับไปทางกรุงเทพนะครับ กำลังจะผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ มีขบวนสองหกศูนย์นะครับหลีกให้ที่ทางสองนะครับ ยาวมากๆเลยนะครับวันนี้สำหรับขบวนด่วนที่แปดสิบสี่นะครับ ผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับมีขบวนสองหกศูนย์นะครับ หลีกให้ที่ทางสองนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ